ลงขึ้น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 ลง
อ๋อ
ลง
จะเสร็จไหม
ลงมา
ตาเดียวเสร็จไหมล่ะ
อืมตายจะเสร็จเลยก็ได้แล้วแต่
ถ้าเสร็จเลยตาหน้าเก็บแรงนะ <laughs> บอกก่อนว่ากูทำภารกิจอันเดียวพอเออเออ
ทำภารกิจมันเสร็จเพราะอีกอันหนึ่งผมต้องยิง เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์ กูมีไหมมีเหมือนกันใช่ไหม เอ็ม โฟร์ กี่ตัวร้อยตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่
สามสิบ สามสิบตัว
เออสามสิบตัวสบายเก็บแรงเก็บแรงสักสองสามวันก็ถึงมั้งสามสิบตัวง่ายๆไม่ยากหรอก
สามสิบ กูยิงด้วย เอ เค กับ เอส เอ็ม พี หมดเลยไอที่ยิงแล้วคาด้วยแม่ง เอ็ม โฟร์ ไม่แทบไม่ทน
ไม่แต่ส่วนส่วนส่วนมากกูเล่นมีละมากกูใช้ เอ เค กับ เอ็ม เจ็ดหกสอง เว้ยเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละ
ยิงน็อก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 แล้วเอาปืนอื่นยิงจบแม่งได้คิวปืนนั่นเลยหมดเลย ต้องมีค่าเนี่ย
เท่าไหร่วะ น่าจะสองพันสองสองพันเป๊ะอ่ะมันเหมือนระยะทางที่ที่บินอ่ะสองพันถ้วน
ทำ อาจจะเป็นคนไปนะอาจจะเป็นคนทำภารกิจของ
ๆเออไปไม่เป็นไรดูโอไม่เก็บแรง ก็กี่ตาก็ได้จนกว่าจะเสร็จอ่ะอือหือ สองพันเป๊ะเลยเห็นไหมกูว่าแล้วพันเก้าด้วย ยาวๆโอเค ปึ๊บ เอ เอฟ เค หนึ่งตัวสกายเชื่อกูแบบ เอ เอฟ เค ทำไม เอ เอฟ เค มันร่อนเร็วกว่าเราวะ
อาจจะแรงดึงดูดก็ได้
ใช่หรอ
เพราะถ้าเราถ้าอยู่ท่าท่าที่ถูกต้องมันจะโดนแรงดึงดูดดึงเข้าแรงกว่าคนที่ทำท่าที่แบบว่าต้านอากาศหรือต้านแรงก็ อุ้ยเรือใหม่
ไหน
ไม่ไม่อสุเรน
อ๋อตกใจเหี้ย
เรือใหม่กี่ลำมาเนี่ย
เฮ้ยสกายเราจำเป็นต้องบิน
อ่าสองลำแล้ว
บินไปไหนก็ได้หรือว่าบินอยู่กับที่
โอ้ ไปไหนก็ได้
ผมว่าบินอยู่กับที่ดีกว่า
ได้ไง
จังหวะเราแตกวงไปเลยอ่ะอืม
เรือ บี บี เอส อาร์ นี่เรืออะไรเรือซ่อมแน่เลย
เอส อาร์ เรือประจันบานเว้ย S
เอส เอสอาร์
S
เอส เอส อาร์ เรือลำนี้กูแน่ใจเลยว่าน่าจะเป็นซี
เอ่อ S
เอ
S S R ไม่รู้แต่ถ้า เอส อาร์ เป็นเรือประจันบาน กูเล่นเกมบอลแทงอยู่กูรู้
นะ
เอส อาร์ คือเรือประจันบานเอ เอส อาร์ เรืออะไรวะโคตรประจันบานเหรอวะไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย
บี บี อ่ะ บี บี เรือประจันบาน Battleship
ไม่ไม่ S เอ้ย เอส อาร์ เรือดำน้ำปะเดี๋ยวเดี๋ยวกูงงว่ะแป๊บนึง
S เอส เอส อาร์ เรือดำน้ำ
แท่นอยู่ไหน อ๋อเจอละโอเค เอามันมีสองแท่นเหรอ
S อืมของแท่นต้องยิงทั้งหมดสิบรอบ เอส เอส อ่ะ เอส เอส คือเรือดำน้ำ บี บี อ่ะเรือประจันบาน
เอ้ยกูฟาร์มกูฟาร์มปืนก่อนทั้งนั้นอ่ะ
ย่อมาจาก Battleship
เผื่อมีคนหรือมีบอทมาไอ้เหี้ย
ดีดีกับคนละเครื่องเลย
เออก็ไปดิกูปะเออกูได้ปืนละ สองก็ยังดีเหี้ย ไปพร้อมลุย
ยิง ยิงแล้วดิ่งยิงแล้วดิ่งอ่ะ เราต้องรอเวลา recharge หน่อยหนึ่ง
นานปะ
แป๊บเดียว
มึงลำไหนอะอ๋อ
เครื่องไหนที่มันขึ้นว่า recharge อยู่มันก็จะขึ้น ของพี่ริมนั้นเลย
มันขึ้นลำไหนวะ
นู้น ก็บอกนู้นของพี่นี่ก็บอกผม
เอาเหรอ อ๋อ ขึ้นตรงไหนวะ
กดเข้าไปข้างหลัง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
รอบที่สอง
แล้วทำไงอ่ะอ๋อ ไม่สามารถอ๋อโอเคบินโอเค
รอบที่สองไปได้
แล้วมันจะลอยยังไงวะเนี่ยอ๋อดิ่งโอเคเออดิ่งดิ่งเหมือนร่อนเลย
รอขึ้นไป แล้วก็ดิ่งลงแล้วก็ดิ่งลง เหมือนเดิมอย่างเงี้ยสิบรอบอ่ะ โอ้สิบครั้งอ่ะไม่
นี่หนึ่งละกูกูว่าไม่ได้กูว่าได้แค่ห้าว่ะวงจะบีบตายห่าก่อนนี่เหรอ หนึ่งหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้มึงทำเสร็จแล้วใช่ไหมหรือมึงยังไม่ทำ
เมื่อกี้ไปนั่งรถไฟเล่นมา
อ๋อ
ไปนั่งชิวๆดูสำรวจมา
ทีเดียวเอาให้ผ่านทีเดียวเอาให้ผ่านอืม ที่รู้ว่ามึงสามรอบแล้วกูเพิ่งสองไอ้เหี้ยว่ากูไปเก็บปืนมา
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ย เขาเรียกฝึกโดดร่มไง
กูไม่รู้กูไม่รู้ทำอะไรกูเอาคลิปนี้ลงแล้วกันผ่านผ่านผ่านในตาเดียวมึงเหมือนกูเหงาอ่ะ
ไอ้แต่ผมผมฝึกโดดร่มอย่างนี้นะเว้ย ทำแบบได้หลังไม่อะ มาฝึกโดดร่มแบบนี้แหละ
สองละสอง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 นับก่อนสองอันนี้สามอันนี้สาม ถ้ากูสามมึงก็สี่อ่ะมึงมากกว่ากูทีนึงอ่ะอืม
คือลงไปเครื่องมันเย็นตัวพอดีอ่ะดีเครื่องมันเย็นตัวทัน สี่แล้วรอบต่อไปรอบที่ห้า
กูสี่กู เลสโซนอยู่นะ สบาย ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยต้องต้องต้องกูต้องต้องอีกตาหรือเปล่า เหี้ยเหลือนาทีหนึ่งวงจะบีบแล้ว
ทัน
กูเพิ่งสี่เองไม่นะ
วงแรก วงแรกด้วย
ไม่มีไม่มียาเลยนะ กูมีแต่ปืน
เออโอ้ดิ
มี
ผมก็ไม่ได้เก็บอะไรเลย
มี ยู เอ็ม พี กับอะไรลูกซองอ่ะอือฮึ
รอบที่หก ตกรอบประมาณสิบวิสิบกว่าวิ
มึงหกมึงหกกูก็ห้างั้นกูขี้เกียจนับอ่ะมึงหกกูก็ห้าแค่นั้นเอง อือฮึ
รอบสิบเจ็ด
ทำไมกูยินเสียงเท้าวะ เฮ้ยมีบอทมาไอ้เหี้ยสกายยิงดิบอท
ไม่มีปืนอ่ะ
มึงถึงก่อนอะบอทจะแถวๆกูไม่ยากจะได้ยินเสียง
เลยเปิดได้ยา ออกใส่ก่อนพี่แน่นอน
ไหนบอท มีมีบอทอยู่ไหนก่อนตอนนี้ ไม่เห็น
เอาสิบแปด
พี่เจ็ดเว้ย
เจ็ดอาร์พีเล่น สิบเก้า
รอกูด้วย <laughs> เฮ้ยถ้าถ้าเสร็จแล้วมึงไปเข้าวงก่อนก็ได้เผื่อทันวงพันเมตรเองแต่กูอะ เหลือสอง มึงเก้ากูแปดอะอือฮึ เผื่อทันเผื่อทันไปได้ที่หนึ่งเว้ยเหลือห้าสิบคนแล้วไปได้ที่หนึ่ง
โอ้ยกูไม่มีไม่มีเหี้ยเลย
มันจำคิดเครื่องเครื่องร่อนกับเรือได้ไหมกูยังเอาลงไปเลยแค่อยากเราตายก็งงกันสองคนจะเอาลงไปเลยเฮีย <laughs> เผื่อรอดเผื่อรอดเผื่อรอดจากวงแต่รอดจากคนไหมไม่รู้ มึงสิบแล้วใช่ไหมกูเก้าไอ้เหี้ย มึงวิ่งไปก่อนเลยแต่ถ้าถ้ามีรถกลับมารับกูนะกูขับรอบหนึ่ง รอบนี้มึงสิบสิบรอบนี้มึงสิบหรือยังหรือว่าหรือว่ายังเก้าอยู่งงหมดแล้วเนี่ย
สิบละ
สิบแล้วงั้นกูกูเหลือรอบหนึ่งมึงไปหารถรอเลยมีหรือเปล่าไม่รู้รถอะ โชคดีกูอีกขออีกขออีกรอบ
ผมฟาร์มบ้านเนี้ย
เอาเลยเอาเลย
จริงว่าพันเมตรแม่งโดดไปก็ได้นะ
เออได้อยู่นะที่จริงอ่ะ ตกไปไหน
โดดไปสะพานแถวสะพานสะพาน
อ่ากูไปกูไปมากูแล้วกันถึงเปล่าวะกูหรออุ้ยไม่ถึงหรอกถึงก็เฮี้ยละโคตรไกล
พัน
กูไปหาบ้านฟาร์มดีกว่า กูไปฟาร์มนี่แล้วกัน mark mark ส้มไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยบินได้ไกลมากเลยว่ะเฮ้ยบินได้โหเท่าไหร่อ่ะบินได้เยอะเลยนะ
เพื่อ
เฮ้ยตรงกูมีรถตรงกูมีรถอยู่กูไปรับแต่กูกูขอฟาร์มก่อนโอเคตรงกูมีรถกูไปรับอยู่กูไปรับ ขอฟาร์มแป๊บไม่มียาเลยมีปืนก็จริงแต่ไม่มียาไอ้เหี้ย
โดดไปหา โดดไปหา เขาโดดไปหา
มึงโดดมาหากูได้ปะหรือไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไร
ได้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 
ตรงกูมีรถหลบรถ buggy นี่ใส่เก้าวะ อย่างน้อยก็ปืน เอาเหี้ยกระสุนลั่น
แก้มเป็นอะไรอ่ะ
อ่าไซก้ากับ ยู เอ็ม พี ได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยก็มี auto ได้อยู่
เอา เอ เค ป่ะเอายู พี
เออไม่เป็นไรมึงมึงใช้อันของมึงไปเถอะไม่เป็นไร กูโอเคกูมีปืน
ไม่เพราะ
auto ใช้ไปเลยไม่เป็นไร
เพราะปืนพกปืนพกผมมันเป็นกระสุนไฟแล้วไง จะได้ไม่หนักกับ
อ๋อ
การดีดตัวไปหาพี่อ้อม เฮ้ย
เฮ้ยกูได้ Tommy gun ว่ะ <laughs> Tommy gun เดี๋ยวมึงเอา เอ เค กูได้เดี๋ยวเอามึงเอาเอา Tommy gun ไป ถ้างั้นอ่ะกูทิ้ง ยู เอ็ม พี แล้ว
อืม
อุ้ย bandage ห้าอันห้าอันก็ยังดีเฮียทั้งตัวมีห้าอัน bandage อ่ะ
โอ้ดอกเขาได้โคตรไกล
สกายกูไปเอารถเดี๋ยวมามึงก็บินมาบินมาหาตรงกูนี่แหละกูเอารถรถแป๊บรถตรงทางตรงถนน เดี๋ยวเจอกันเราขึ้นสะพานฝั่งไหนดี ก็ขึ้นฝั่งนี้แหละไอ้เหี้ยฝั่งมะเขียวฝั่งรถไฟอ่ะเออ ทำไมกูแหลกๆวะ อ๋อรู้แล้วทำไมแหลกๆ เฮ้ย
เฮ้ยรถไฟมีนะ
แล้วทำไงอ่ะต้องไปใช่เฮ้ยมีคนเพียบเลย ทิ้งตรงนี้เหรอเอาไปเขามีกัน เอาไปเอาไปกระสุนฟ้า โอเค ไป ดูก่อน แบนเดดมีห้าอันได้อยู่ มันไปกันยัง
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
รถไปนะ
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะเผื่อเผื่อมีของเผื่อมีเผื่อมี bandage อย่างเงี้ย มี
นั่งรถไฟไปก็ได้นะ
เมื่อกี้มันขึ้นรถไฟคันไหนไปอันนี้เหรอ มีคนป้าหน้าข้างในอ่ะ เอาดีไง ข้างหลังอีกตัวหนึ่งน่าจะบอทยิงเลย
ก็กระสุนหมด น่าใส่แม็กเสริมไว้
บอทบอทบอทเอาเลยบอท
เอาอะ อ่า โอ้ หมวก
เอ้าเขามีกันชิบหายมานี่ ไปรถมา ชิบหายแล้ว ไอ้รถกู เย้ยแล้วยายาไม่มีด้วยประเด็น รอรถไฟเหรอ นานปะถ้ารออ่ะ
ห้าสิบวิ
โอ้โหขับรถไปดีไหมมึงว่า
แต่มันแต่มันดักเราแล้วนะ
รอรถไฟก็ได้ห้าสิบวิเหรอ
อืม
สกายกูแม่แม่เสิร์ฟ เอ็ม จี ให้ลืมให้โทษทีเก็บเก็บแม่เสิร์ฟ เอ็ม จี เทพด้วยเทพด้วยเอาวะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
มีแล้ว ยังมีคนเหลืออีกเหรอวะเออสโมกเก็บมาดิมามาสโมกเก็บมา
ขับรถลง
เฮ้ยกิบตรงเหลือ อืม เฮ้ยอย่าบอกว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะอย่านะไอสัตว์
รถไฟขบวน ขบวน ขบวนขบวนนี้ไม่ใช่นะ
รู้รู้ไม่ใช่รู้ เย้ย คือ เฮ้ยมาแล้วโอเคเฮ้ยมีคนไหมเนี่ยไอสัตว์
ไป ก็ไปเป็นหน้าต่างแล้ว
นอนนอนนอนเข้าวัดนอนนอนมุมคนละมุมจะเนียนด้วย คนละมุมคนละมุมนอนตรงนี้ดิ แล้วก็
Marked a location.
ดูดูตรงนี้ไว้ฝั่งนี้
Marked a location.
ดูทิ้งไว้เลยเดี๋ยวประตูทางไหนวะประตูทางนี้ใช่ปะ
Marked a location.
ดูทางดูทางทางนี้ทางเดียวเลยทางนั้นอ่ะ
ไม่ทางนี้
ทางไหน
Marked a location.
ทางนี้เหรออ๋อ
ทางขวาทางขวาขวาผมซ้ายพี่
เออเออเออ โอ้ยสัตว์ยาน้ำไม่มีสัตว์ อย่างน้อยเลือดต้องขาวอะ
ต้องส่งแล้ว
อะไรอะไรเหลืองๆวะสกาย
อะไรเหลืองเหลืองไหน
มึงหันไปไปทางที่กูหันไปดิเหลืองๆทางซ้าย ไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่รู้สิควัน
ช่างมัน กูไม่ลงนะจะเป็นคนจะชาร์จเรา
เราไปต่อได้เลยนะเพราะรถไฟมันไปได้เรื่อยๆ
อืม
สองวิไป
เอาตรงๆไหม กูไม่กระตุก
อีกสิบวิไป
อ่าฮะกูไม่กระตุกกูไม่กระตุกแต่ว่าตรงนี้ไม่มี เอาวะได้คลิปลงช่องวะภารกิจอะไรนะภารกิจเหินสิบครั้งผ่านในตาเดียว <laughs> ต่อไปที่ไหนวะ อ๋อ shelter เหรอ โอ้โห shelter มีคนล้านเปอร์เซ็นต์บอกแค่นี้เลย เฮ้ยเราลงเราลงเราลงตอน
เชลเตอร์
shelter ไหมลงลงวิ่งอ่ะ
ได้อยู่
เออ ถ้าตายก็ตายไปว่า quest quest ผ่านแล้วไปเก็บ rank ต่อ กระตุกกระตุกสไตล์โอ้โหกระตุกชิบหายเลยเอาเนี้ย อืมมีคนว่ะ กระตุกจริงกระตุกจริงกระตุกจริงอุ้ยรถเจาะรถ drop นี้ไม่ได้คูเป้อะข้างซ้ายอะซ้ายกูนะขวามึงเมื่อกี้โอ้โหสกาย ยังไงก็มีว่ะแถวเนี้ย อือหือ
Hope you will have an exciting
กูนั่งรอแล้วสัตว์ไหนอะมีเปล่ากูไม่ลงนะ
The bus is arriving.
สกายนั่นอะไรวะ
Thank you for taking Hyperline.
Marked a location.
Good luck.
นั่นมอไซค์วะมอไซค์แบบไอ้นั่นอะน่าสนใจว่ะ ลงไหมเดี๋ยวไงดีเอาไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
Hyperline. Hope you will have an exciting journey.
สาตอนนี้ต่อไป
รถรถฮอกเลยรถฮอกเลยไหมถ้างั้นอ่ะสุดสายไป
ได้
เออไหนก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ยกูหิวของว่ะ
เราท้องเสร็จกูไปต่อสายแดงเลยแล้วขึ้นบนเลย
สายแดงอยู่ไหนอะ
สายแดงแถวแถวตะฟู
โอ้โหจะไปยังไงกูถามก่อน ถ้าจะไปก็ไปถ้าจะไปไปตรงเนี้ยสายแดงอ่ะ
นั่งรอ เออก็ได้นะ
เฮ้ยตรงตรงนี้รถปะพี่ยังมีรถแต่แบบเฮ้ยมี buggy ว่ะได้
รู้แค่นี้ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้อะ
ได้ไหม buggy ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนมีคนดักเราเปล่าเฮ้ยคูเป้ว่ะแต่กูไม่กระตุกว่ะลงแม่งเลยแล้วกันเปิดดิ
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperline.
เอา
Good luck.
เอา buggy ข้างหน้าไปเอาคูเป้เดี๋ยวกูเอาเองวงเป็นไงอะ mark ส้มก็ไม่อยู่กูอ้อมไหนดีอ้อมขวาแล้วกันขวาเยอะๆเลยแป๊บนึงวิ่งไปก่อนเอารถแป๊บไป
เหลือเจ็ดตีไว้ลงรอนะ
อ้อมขวานะขวาเยอะๆเลยแล้วก็ค่อยฉีกเข้าวงน่าจะมีคนแหละเดี๋ยวกูจะอ้อมอือฮึ
แต่อย่างน้อยมันมีสองคนแน่นอนกดยูทูบถ้าเราไหวก็สี่แล้วกัน
เก็บแรงสองคนเหรอมันจะมีห้องตลอดหรือเปล่า
มาดูโอไว้ทำภารกิจ
เอางี้ไหมล่ะเก็บดูโอด้วยเก็บ squad ด้วยอ่ะทั้งคู่อะไรถึงก่อนเพราะว่าดูโอกูอ่ะครึ่งแค่ silver เท่าไหร่ silver สี่ silver ห้าเองอ่ะ
squad ไวกว่า
อืม
คนเคลียร์ง่ายกว่าด้วยมันเคลียร์กันไวมาก
เอาล่ะแหลกแหลกจัดจัดฉีกขวาเยอะๆเยอะๆเยอะอีกฉีกอีก เด็กกูวิ่งสิบยี่สิบตอนเนี้ย สิบยี่สิบแต่ไม่หน่วงนะ ยิงใครไม่รู้ไปแล้วไอ้สัตว์เจอกันเจอกันที่ติ๊กไอ้เหี้ย
มันอยู่บนบ้านอ่ะ
ช่างแม่ง
แล้วมันยิงเราด้วย
รถกูเร็วไอ้เหี้ย น้ำมันกูเฮ้ยน้ำมันกูมีถังหนึ่งด้วยประเด็นเนี่ย เดี๋ยวแต่เติมไม่ได้ไง red zone ตรงไหน โอ้โหแต่ว่ามีคนแต่กูก็จะไปอะนะ เดี๋ยว ตอนน้ำมันเติมตรงนี้แหละกูมีถังหนึ่ง เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวไม่เติมอ๋อมึงก็มีเหรอเติมเติมไปเดี๋ยวไม่เติมขับยาวๆเลย อืมหมดมีถังเดียวยาวไป มียาป่ะตรงเนี้ย ไม่มี กูนึกว่ารูลงได้ไปลงไม่ได้ก็ไป เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะสกาย เอาเข้าไม่ได้เหรอ เอาเข้าไม่ได้เก็บรถไงเฮีย เก็บไปข้างนอกเนี่ยแหละข้างนั้นน่ะเข้าไม่ได้ อืมสกายเลสโซเอ้ยสกายอันดับพิเศษไอ้เหี้ยสองลูกเอาเปล่า
Marked an airdrop.
สองลูกเลย มันมีสองคนไปไปไปหิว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  หิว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  กูว่าอยู่ทำไมเลสโซนตกจากตรงนี้ วิ่งไม่ได้สกายห้าร้อยเมตร วิ่งไม่ได้ขึ้นมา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 
แต่รถรถมันก็แดงอ่ะ
ตกแล้วตกแล้วตกสองอันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขึ้นภูเขาสูงสูงเลย กูมีแค่คูณสามนะแต่กูค่อนหน้ายิงได้อยู่ เอาเขาไหนก่อนเอาเขาเนี่ยกูว่า เนี่ยเอาเขาเนี่ยคุยเครียดเดี๋ยวเดี๋ยว ลงเลยลงเลย ยิงได้ไหมตรงตรงนี้มึงยิงได้ไหม ลองดู อ่ะเอาไว้อย่างงี้ ได้ปะไม่ได้ไปอีกเขาหนึ่ง เฮ้ยได้อยู่นะยิงได้อยู่นะแต่มันอยู่ไหนก่อน เฮ้ยอยู่มาอยู่เนินเนินล่างว่ะ วิ่งแม่งเลยสัตว์วิ่งกูวิ่งนะ หน้าดารังเก็บอยู่ กี่ตัวไม่แน่ใจเฮ้ยเก็บอยู่สกาย หลัง airdrop ลูกนี้
Marked an airdrop.
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เออ สองบนบ้านตัวหนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บ กูล่อให้แล้วกูล่อให้แล้วมึงมึงเล่นเลยกูล่อให้แล้ว โอ้โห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 สกายใจเย็นนะมึงอย่าน็อกนะกูหลบได้อยู่
ผมหลบได้หลบได้
กินที่สุดบนบนบ้านอีกตัวหนึ่งก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน มันเข้าไปแล้ว สวย วิหืมโดนได้ไงวะ ไม่ไม่ต้องเข้าบอกเลยมึงกับกูไม่ต้องเข้าวงอ่ะ ลงมาแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวที่สุดลงมา น็อก ซ้ำ เจ็บมากสกายไม่ต้องห่วงกูเจ็บมากเจ็บมากโดนไปสี่ห้าเม็ดเลย โอเคสวยไม่เป็นไรไปเก็บแรงกันดูที่กูผ่านบอกเควสอะ กูว่าไม่กูว่ามันเข้าวงไม่ได้เว้ย
มันตายวงมันตายวง
เออเพราะว่าวงเจ็บมาก
ไม่ตาย
เอาว่ะ เอาว่ะได้เรื่องว่ะ อย่างน้อยคลิปนี้ก็โอเคอะ
ไม่ผ่านผ่านผ่านนะ
มันดูไงว่าผ่านวะ ไม่มีอะไรขึ้นเลย
อาร์ อาร์ พี
ขึ้นตรงไหนอะกูไม่ผ่านนะ
กด R กด อาร์ พี อ่ะ
อ๋อกด อาร์ พี อะมึงกูไปกดก่อน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ต้องกดข้างนอกใช่ปะข้างในดูไม่ได้ใช่ปะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมกดผมกดกดข้างใน
ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยแป๊บนึงนะ อาร์พี
ภารกิจ
แป๊บนึงนะ เอาผิดแล้วอยู่ตรงไหนอะ
อันสองอ่ะ
อันที่
ภารกิจอ่ะ
ภารกิจ
สัปดาห์ที่หนึ่ง
สัปดาห์ที่หนึ่งอันที่สองเดี๋ยวนะ เอ็ม โฟร์ สามสิบตัวโดดลงอาคารที่ใดที่ในสคูลอีนันเอิญสามครั้งในโหมดคลาสสิกโดดลงอาคารที่ใดที่ได้ที่ใดในหาตินซันฮอกสามครั้งอ๋อมันเลือกด่านไหนก็ได้นี่สามด่านใช่ปะ
ใช่
ส่งส่งสองโพสในโมเมนต์คืออะไรวะ เคลื่อนที่เกินกว่าหมื่นเมตร โอ้สบายหมื่นเอ้ยหมื่นเมตรกูผ่านแล้ว อ๋อกูผ่านเอ้ยสกายกูผ่านแล้ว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  กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
ได้ร่มใหม่มาแล้วเว้ย
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว โอเคโอเคไปเก็บแรงกัน มิรามาลิควิดได้หมดเลยแล้วแต่ มิรามา